สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกม Manchester UTD พบกับวูฟแฮมป์ตันครับ การจำลองแมตช์ขึ้นมาผ่านระบบ เอ ไอ ทั้งสองทีมจัดทำขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นครับผมไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริง ที่จะไปชมบรรยากาศในสนามฝากเพื่อนที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย นักเตะทั้งสองทีมจะลงสนามครับ ไม่ห่างเหินกันไปนานครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับช่วงนี้ ก็ติดติดขัดขัดนิดนึงครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรมต่างๆติดตั้งไมโครโฟนครับไม่เจอกันนานครับสำหรับ จำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ วันนี้ MANCHESTER UTD เจ้าบ้านครับ พบกับวูฟแฮมป์ตัน มาชุดสีแดงครับวันนี้ MANCHESTER UTD วูฟแฮมป์ตันมาชุดสีส้มครับ ก็ก่อนที่จะดู line up นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือกันก่อน ดู line up MANCHESTER UTD ประตูเป็นเดวิดกากองหลังวันบิสก้าบาลานมาร์ติเนสลูกชอกองกลางคาซิมิโลกับเอเล็กเซนกลางลูกบูโน่ ซ้ายขวาแอนโทนีซานโตสมาคาร์ฟอร์ดหน้าเป้าเป็นมินแอนโทนีมาเซียล ต้องจับมาที่ บิกากับคาซิมิโลครับรายชื่อ line up ไม่ตรงกับสถานจริงขออภัยด้วยระบบแอร์ทั้งสองทีม ก็วูฟแฮมป์ตันครับประตูเป็นจอซากองหลังมีจอห์นนี่โคลิงคีแมน มูลี่กองกลางเป็น รูเบนเนตเวตจามูตินโญ่พิบไว้ หน้ามีเกมเลสมาเตาเล่แล้วสไลด์คนนึงครับเป็นใครไม่ทราบสักครู่นะ line up ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเรื่องการแข่งขันเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับ MANCHESTER UTD ได้เคลียร์บอลบุกจากซ้ายไปขวา เพื่อนที่รับชมอยู่สามารถสอบถามเข้าได้ครับคอมเมนต์ พูดคุยครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ชอบเชียร์ทีมไหน ย้ำนะครับจับจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นบอลอยู่ที่วูฟแฮมป์ตันเป็นเวทโดนลุม แมนเชสเตอร์จะแย่งบอลได้ มาที่บูโน่แฟนเดสล็อกหนึ่งจังหวะบูโน่เลี้ยงที่ไปยิงไม่ทันจังหวะนี้ไม่ตรงต่อเพราะโอกาสแรกของ MANCHESTER UTD ครับ เป็นของบูโน่ มาดูภาพช้าจังหวะนี้ถ้าตรงกรอบก็อาจจะได้ลุ้นนะ ติดไซโป้ออกไป เสาสองครับ ลูกตั้งเตะของวูฟแฮมป์ตันโดย ซาครับจอส โจเซซาชื่ออะไรไม่ทราบตูเปิดยาวมา เสียเป็นบอลของวูฟแฮมป์ตัน ปิดไว้ นั่นคือเบนเวตตรงกลางครับโดนลุมสองสามทนออกเปลี่ยนฝั่งมาอนุลี่ ฝั่งซ้ายแบ็กซ้าย มีแบ็กซ้ายคงยินซานนะครับ ถึงเลสได้บอล อนุลี่เติมมาสูงหน้ากรอบโทษ โดนจังหวะนี้หลุดเป็นดอกโทษยิง super save ดุยาจะซ้ำโอ้โหเกือบไปครับจังหวะแรกของ วูฟแฮมป์ตันครับ ทักทายกันคนละหนึ่งครั้งไปแล้วครับ เกือบไปฮะ super save ด้วยเท้าครับดาวิดกาจังหวะเมื่อสักครู่ อยู่เสียบอลในกรอบเขตโทษในแดนตัวเอง กิบไว้จ่ายมากิมเลส กิมเลสวางขวาโดนเสียบออกข้างลูกทุ่ม จอห์นนี่ มาเตาเล่ฝั่งขวาเปิดไม่ครับพี่โทษฉันแลบบอลออกหลังครับ ลูกตั้งเตะ จาวิดิกา เปิดยาวขึ้นมา บอลถึงมาเชียว มองย้อนกลับไปบูโน่ได้บอลฝั่งซ้ายลูกชอเติม ลูกชอ นะครับไม่มีพื้นที่วนคืนกันมา ที่ที่สโดมาเทส ลูกชอฝั่งซ้าย คาซิมิโร่ จ่ายมาให้ที่ซานโตสลับฝั่งมาคันและฟอร์ดจะเปิดเป็นหน้าประตูเสาสองนี่มาเชียว มาเก็บบอลไม่ได้ฝั่งขวาเปิดไปตักไปเสาสองขึ้นมงจังหวะนี้เรียบร้อยกาซิมิโร่ครับมง เป็นประตูให้ MANCHESTER UTD ขึ้นนำวูฟแฮมตันมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ต้องดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะนี้ โอ้โหขึ้นคนเดียวมาจากด้านหลังด้วยต้องชมมาเชียวตักมาย้อยๆแล้วขึ้นมง ข้ามทั้งกองหลังข้ามทั้งผู้รักษาประตูไปครับ ออกมาช้าหน่อยครับจอสซามีผู้เล่นบูโน่จงมงซ้ำด้วย บอลเข้าไปก่อนนะ MANCHESTER เจ็ดหนึ่งวูฟแฮมตันศูนย์ครับกาซิมิโร่ ขึ้นนำเร็วด้วยครับในนาทีที่สิบแปด สิบเจ็ด วูฟแฮมตัน ไม่สนครับโดนนำต้องบุกอย่างเดียวครับอาร์มาโตเล่ฝั่งซ้าย อาจจะเปลี่ยนเพราะสลับวงฮีซานครับ ดูขึ้นนำเราก็ไม่รีบแล้วครับของบอลอยู่แดนตัวเองแล้ว บอลลัน บอลลัน เปลี่ยนฝั่งไปลูกช่อ ซ้ายครับ มาเชียวลงมาเชื่อมเกมตรงกลางครับต่ำเลย ทิ้งให้ปีกซ้ายขวาขึ้นบุกกัน ดูเกมรับของแมนยูก่อนตามาโตเล่หน้ากรอบไปโทษดามาฝั่งซ้ายดามาฝั่งซ้ายดามา ดามาเลี้ยงไปไหนครับดามาจะล็อกไม่ผ่านวาลานเปิดยาวขึ้นมาบูโน่ได้บอล ตรงหน้าแดน ไม่มีผู้เล่นแมนยูครับต้องมาเซตเกมกันใหม่ ค่อยๆเติมขึ้นมามาคาเลฟอร์ด คริสเตียนเล็กเซน ดีมาเชียว เชียวโดนลุมเสียบอลให้เดวิด ทะลุขึ้นมาเจมิเดส จะคืนมาที่เก็บไว้ ไปติดผู้เล่นแมนยูครับคริสเตียนเล็กเซน ล็อกคืนกันมาก่อน ที่ลาเฟลวาลัน วาลัน อิเล็กเซน เซเล็กเซน ไป แล้วสามสิบนาทีครับแมนยูหนึ่งบุ๊บศูนย์ ลิกเซนครับคริสเล็กเซนจะเวียงจะแหวกไปไม่ผ่าน ทุ่มครับ เนเวต เอาคาซิมิโร่ตัดบอลได้มาเชียว มาซิโยวนยังได้อยู่ มาที่บรูโน่แฟร์นันเดสจ่ายจังหวะนี้ทะลุช่องให้คาซิมิโร่ฝั่งซ้ายยิงด้วยเท้าซ้าย super save เกือบได้ประตูที่สองครับ โอกาสที่สองของคาซิมิโร่จังหวะนี้ไม่ล้ำด้วยเท้าซ้ายครับไป เกือบเป็นประตูไหม ลุ้นลูกแต่มุมครับลูกชอ อาจจะเล่นสั้นครับบรูโน่วิ่งไปขอบอลใกล้ๆ เปิดมาบอลออกข้างครับอาจจะถ่วงเวลาหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่น่าถ่วงครับผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมง เล่นสั้นอีกชอบรูโน่เปิดมาก็ติดครับ คาซิมิโร่มาเก็บบอลจังหวะสองฝั่งซ้ายก็ไปโทษเล่นบรูโน่บรูโน่ล็อกผ่านมาสามคนจะจ่ายยังเก็บได้จ่ายไหมจ่ายจ่ายติดตรงนั้นสองคนสี่คน บอลออกหลังครับ ดูภาพช้าคาซิมิโร่ยิง ผ่านบอลออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของวูฟแฮมตัน เล่นสั้นหน้ากรอบไปโทษครับจอห์นนี่ ไม่รีบครับ เน้นการของบอลด้วยครับวูฟแฮมตัน เจอ MANCHESTER UTD pressing เกมสูงครับเล่นยากนะครับเสียบอลไป แมนยูได้ครองบอลกาซิมิโร่บรูโน่ นี่แมนยูมา ดุจริงครับกาซิมิโร่เลี้ยง จะเลี้ยงตัดมาตรงกลางไม่ผ่าน วูฟแฮมตันเคลียร์ขึ้นมา pressing บอลเก้าสิบเจ็ดต่อไปสิบสี่ครับ เปอร์เซ็นต์ของแมนยูครับเยอะจริงๆครับ นี่มาโหดครับฝั่งขวามาคาเลฟอร์ดมาครับจะล็อกหลบไม่ผ่าน เป็นบอลของกิฟไว้ วูฟแฮมตัน กิฟไว้จ่ายมาเจมิเลส เจมิเลสล็อกลาเฟลลานหนีหนีลาเฟลไปได้ จ่ายกันมาดามาดามาเตาเล่ไม่ผ่านลูกชอลูกชอยังบอลมาบอลลาน ไม่ผ่านของหลังจริงๆครับวันนี้ กองหน้าของวูฟแฮมตันครับโดน ไหนมีบอลเจอผู้เล่นแมนยูประกบติดนะครับ เวลาสองนาที มีอลิกอลิกทีมพักสั่งลูกทีมไม้บีบพื้นที่ของวูฟแฮมตันครับ ให้วูฟแฮมตันเล่นง่ายๆครับ เวลาสองนาทีครับครึ่งแรกผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาที MANCHESTER UTD หนึ่งวูฟแฮมตันศูนย์ไปรอรับชมครึ่งหลังต่อครับ ครับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านฟีฟ่า ยี่สิบสาม Nintendo Switch MANCHESTER UTD พบกับวูฟแฮมตัน เริ่มมาเป็นฝั่ง แมนยูได้ครองบอลครับ เพื่อนที่รับชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับ FIFA ยี่สิบสาม Nintendo Switch จำลองแมตช์ผ่านระบบ เอ ไอ ทั้งสองทีมครับไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์จริง หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย วันบิสก้าที่บูโน่จ่ายมาไม่เชียว เชียวก็ได้แต่ของบอลแล้วก็รอเพื่อนเติมมาจ่ายครับวางนี้วันบิซาก้าเติมแล้วครับ เปิดเลียดจังหวะนี้มาเชียวยิงซ้ำอีกมงเข้าไม่เข้าไม่เข้าบูโน่ บอลเข้าหน้าต่างครับเปิดมาอย่างสวยแล้วแปะด้วยเท้าขวาบูโน่ยังมงซ้ำครับมุมไม่มีนะครับบอลเข้าหน้าต่างออกข้างเป็นลูกเตะของทางเตะวูมตันเปิดยาวขึ้นมา เก็บบอลได้คิสซิเล็กเซน ที่วันบิซากะ มีกองหลังของแมนยูยังไม่พลาดครับ กองกลางก็เช่นกันนะ รวมไปถึงกองหน้าด้วยครับ เล่นบอลเข้าใจกันดีครับ ถือว่ารู้ใจกันมาเชียว ที่คิสซิเล็กเซน ต้องชมตรงกลางนะครับพื้นที่ของ คาซิมิโร่กับคิสซิเล็กเซน เอาอยู่เลยครับตรงนั้นจังหวะนี้ผู้เลี้ยงมาเปิดมาเสาสองบูโน่ขึ้นมงตัวผู้สามตัวครับจังหวะเมื่อสักครู่ เลี้ยงกินสองมาครับ แอนโทนีซานโตสนะ เป็นเลี้ยงตัดมาผ่านมาเฉยเลยครับ การครองบอลหกสิบต่อสี่สิบครับ สถิตินี้ไม่เจอมานานครับ MANCHESTER UTD การสำหรับการจำลองแมตช์ครับ ระบบ เอ ไอ ก็เช่นกันครับ ระบบ เอ ไอ ไม่ได้เจอนานครับแมนยูเล่นอย่างดีเลยครับวันนี้ มาเซียวแล้วหกสิบนาที วูฟแฮมตันก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับโดน Manchester UTD เพรสซิ่งบอลเพรสซิ่งเกมสูงนะ ขวาจอนี่ ถึงเลส จอนี่ครับ ครับไม่ผ่านลูกชอแล้วครับฝั่งขวาของวูฟแฮมตัน การเป็นตัวครับแอนโทนีซานโตสออกส่งเจเดนซันโชลงมาแล้วก็ ครับเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดมาแทนจิมเลสครับวูฟแฮมตัน เปลี่ยนกองหน้าแล้วครับของเราก็เปลี่ยนไปครับ โทนี่ออกส่งเจดอนซานโชลงมา จังหวะนี้หน้ากรอบเขตโทษเบอร์สิบเจ็ดออกมาที่กิฟไว้เบอร์สิบแปดกิฟไว้ เกือบไปครับแมนยูเคลียร์ขึ้นมายังเป็นบอลของวูฟแฮมตันของฮิซานฝั่งซ้าย นูรี นูรีแบ็กซ้ายนูรีเลี้ยงตัดมาของฮิซานหน้าในกรอบเขตโทษ ก็ยังไม่ผ่านแมนบิสก้าฝั่งขวาแมนยูสวนกลับ เล่นเร็วออกที่ สวนกลับไม่ได้ครับ จ่ายมาคาซิมิโร่ไปขอไปครับที่ซิเล็กเซนของที่บูโน่ฝั่งขวาเจนซานโชเล่นกับบูโน่อีกครั้งออกมาที่มาเจอพื้นที่กว้างๆถึงจะไปบูโน่ฝั่งขวามีจะจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายครับ ปิดผู้เล่นวูฟแฮมตันสวนกลับมาของฮิซัน ของฮิซัน อีกกิบไว้ จากขึ้นมาก็ติดผู้เล่นแมนยูครับเจริเซนที่วันบิซาก้าฝั่งขวาซานโช ซานโชซานโชกระชาก เจดอนซานโชเจดอนออกมาที่วันบิซาก้าเติมมาสูงนอกกรอบโทษฝั่ง ขวาจะจ่ายให้บูโน่ไม่ผ่านครับ ยังเป็นบอลของแมนยูต่อเนื่องมาคันแรชฟอร์ด ผ่านไปเจ็ดสิบห้านาทีแมนยูได้ครองบอลต่อเนื่องครับ ครับสนามบุกแล้วครับจังหวะนี้ วันบิซาก้า วันบิซาก้าเอาไงยังไงกระชากหนีไปได้ไหม ยังเบียดปั๊มบอลขึ้นมาโมเปิดมง เป็นมงของวูฟแฮมตันครับมงออกไป เคลียร์ขึ้นไปก่อน เคลียร์ขึ้นมาแมนยูยังเก็บบอลได้ครับ จี้ใส่วูฟแฮมตันต่อเนื่องเปลี่ยนไปฝั่งขวาอีกเส้นคริสเตียนเล็กเส้นคริสเตียน เจดอนซานโชเจดอนเลี้ยงตัดมาไม่ผ่านวูฟแฮมตัน ได้สวนกลับแล้วครับคิดไว้ออกมาที่ เขาเรียกตอนอะไรนี่ครับเบอร์สิบเจ็ด เปิดมาฝั่งซ้ายมงเช็ดมาอีกลูเบนเนเวตไม่ผ่านวาลาน วาลานอ่านทางเรียบร้อยครับ มาดักทางไว้ได้ ชอก็ไม่รีบแล้วครับเล่นของบอลฮะลิซานโดมาร์ติเนสออกมาตินเฮดจ่ายพลาด โมยซานมาที่เบอร์เจ็ด นูรี่เติมมาสูงฝั่งซ้ายนูรี่ในกรอบโทษนูรี่ล็อกขึ้นกลับมาเบอร์เจ็ด บอลคาโลอะไรเนี่ยครับเบอร์เจ็ดเลี้ยงจี้มาไม่ผ่าน เจเล็กเส้นได้ของบอลแมนยูได้ของบอลสวนกลับฝั่งขวาจะสวนไม่สวน ไม่สวนครับขึ้นนำแล้ว ไม่รีบแล้วด้วย เจเล็กเส้นใน ดึงช้าครับ เลี้ยงกินพื้นที่มา มาเซียว มาเซียวของบอลแล้วไม่ยอมจ่ายเพื่อนครับเสียบอล บอลลี่ จากมูติโย หมดเวลากี่นาทีครับมาดูกัน บอลของวูฟแฮมตันทดเวลาหนึ่งนาทีแมนยูได้บอลปั๊มบอลไม่ได้ เสียบอลให้วูฟแฮมตันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ เก้าสิบนาทีครับเป็นว่า Manchester UTD ชนะวูฟแฮมตันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการซีมิโร่ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมจนจบครับสำหรับคอนเทนต์เล่นเกมในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมนะ FIFA ยี่สิบสาม Nintendo Switch เป็นการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลส่งกระทบนะหากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยชื่นชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราก็ ไว้พบกันโอกาสหน้าครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้สวัสดีครับ